อ้าว บอกก่อยบอกคนใต้ ผมจะต้องลาหลวงพ่อไปลาแฟนสาวของผมนะฮะซึ่งเป็นลูกสาวท่านเศรษฐี ชื่อว่าดาราทิพย์ก็เป็นลูกสาวของท่านเศรษฐีทรงพลที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน อ๋ออยู่แก่ๆตรงนี้ลูก ครับผมจะไปวันนี้ อ๋อดีเลย ไปบอกผู้หญิงว่าเธอจะบวช ครับ มาใจบวชต้องร้องเพลงดิ ฮานใจบวช ชาติอะไรก็พี่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า เราเป็นไหมเด็กชาตินี้พี่จะลา ก่อนนาน้องจ้าคนดี ก่อนลาน้องจ้าเฮ้ย อะไรแล้วตุ้ย
โอ้แล้วเกิดมาจนนะเต็งนะต้องทนลุ้น เกิดมาจนแล้วนี่เราต้องทนลุ้น เจอข้าวตุนเพราะเบอร์หุ่นต้องนั่งเอิด จิกตาเกรกมันเริ่มเด็กเด็กตูเปิดนุ ว้าวไปเติร์ดตึงตูปิด กะปิดกันไม่ตก แต่ละเดือนกูหมดไปไม่จะร้อยไม่จะน้อย แต่ละเดือนกูหมดไปไม่จะน้อย น้ำตาย้อยวันหนึ่งหนึ่งเต็ง ได้สักครึ่งกัน ตก10 บาทได้700น้อยใจกัน เมียดังหลันเบืองแตกแหกร่องผู้ เสือร้อยก็เบอร์หุ่น เบอร์หุ่นนี่ดีว่าการดิดก็ยังไม่รู้จักตีในเวลานี้ แต่ตีอื่นวันนี้ระบาด เบอร์หุ่นเจออยากตำใจเบอร์หุ่นว่าเบอร์ย่อยเบอร์ย่อยก็เจอไม่โตเจอไม่โตไม่โรโบกันดิดโตมากๆแต่กูลำบาก ฮันเล็กวัดคนนู้จ้องซ้ำข่าวจ้องซ้ำข่าว แม่มจริงกูจับโตแล้วจ้องซ้ำข่าวมัน ฮันก่อนที่ว่าโบใกล้เบอร์มานกูรบกับเมีย รบกับเมีย เรากับเมียตึงคุยก้าวไปจัดเมีย แต่ว่าเมียมันตื้อโตอยู่ในมือถ้ามันไม่ตื้อโตโตอ๋อมึงก้าวไปจัดเมียตึงเมียด่าเมียว่าเพื่อเมียว่าถ้าแน่จริงเดินมาสักสองสามก้าวกันที่ เนี่ยใช่มึงไม่เดินก็ไปก้าวไปได้ตื้อโตอยู่ ถ้าไม่ตื้อโตจ้องสามก้าวเหม็นแป๊กๆอัน จัดต่อกันวัดนี้ก็ไม่ตกแล้ว วัดนี้ ออกไอ้ร้อยจ้ำเป็ดเจ็ดอ๋อ กูควันว่านายห้างกอยป่าจ้ำเป็ดหมายเจ็ดบอก กูซื้อจ้ำเป็ดรกสวยแม่เต้ามาก็ไปจะบอกนะอ๋อ อันนี้ที่จริงถ้าแม่เฒ่าไม่ขอ 387 แม่เฒ่าก็ไปบอก พาไปนั่งปอกบนเรือน ติดเจียเหลี่ยมนี่กูวักแลตอนหนึ่งดิบ ไอ้ร้อยอย่างเดียวล่ำ เห็นว่า 38 อย่างกันราคามัน 38 ติดแบบ ไปบอกหรือว่าเจ๊ที่มาล่ะ บายตาย ซื้อเบอร์ก็ไม่ถูก ไม่ถูกแลหนังให้คลายเครียดคืนนี้หนังน้องเดียว เฮ้ พี่น้องที่จะโทรรับหนัง พี่น้องหนังก็ติดช่วงนี้ ตันบางทีโทรไปไม่สะดวกช่วงเช้า นายหนังนอน เพิ่งเปิดเครื่องวันกิน ใครจะโทรไม่ติดต่อไปก็ส่งอีเมลไปกัน ส่งอะไรก็อีเมล โอ้ ทันสมัย www น้องเดียว .com ใช่ไหม .com คอมไม่เห็นเลย ครัมเอาตัน ครัมเอา ลำบากกันอะไรไม่เห็นอันนี้ นี่พี่หนุ่มจากคีรีรัตน์ซื้อกาแฟมาให้ ขอบคุณพี่หนุ่มคีรีรัตน์ นุ่มป่าเจ้าพี่เล็กมากันร่วมแม่ยก